เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดทีหนึ่งโลกจะสะเทือนขนาดไหน หลายคนอาจจะจินตนาการถึง tsunami ยักษ์ แผ่นดินไหวรุนแรง หรือหายนะระดับโลกใช่ไหมครับ ผมก็เคยคิดแบบนั้นแหละ แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปครับ ภูเขาไฟใต้น้ำระเบิดบ่อยกว่าที่เราคิดเยอะ นักวิทยาศาสตร์จาก เอ็น โอ โอ เอ บอกว่ามีการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำเกิดขึ้นเฉลี่ยปีละหลายสิบครั้งทั่วโลก แล้วทำไมเราไม่ค่อยรู้สึกถึงมันล่ะ นั่นก็เพราะว่าพลังงานจากการระเบิดส่วนใหญ่จะถูกดูดซับโดยน้ำทะเลครับ แถมการระเบิดส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในบริเวณที่ลึกมากๆ ห่างไกลจากชายฝั่งทำให้คลื่น tsunami ที่เกิดขึ้นมีขนาดเล็กจนสังเกตแทบไม่ได้ แน่นอนว่าการระเบิดรุนแรงก็มีผลกระทบ เช่นทำให้เกิดเกาะใหม่ หรือส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้น แต่ภาพที่เราเห็นในหนังภัยพิบัติอาจจะเกินจริงไปหน่อย แล้วคุณล่ะ เคยคิดว่าภูเขาไฟใต้น้ำน่ากลัวขนาดไหน สรุปมันไม่ใช่อย่างที่คิด เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ